ลองดูดิ ลอกของแบบลอกไม่เกลี้ยงนะ อืมโดน อืมโดน ตัวใหญ่วะ ของลอกนะของลอกใหม่ แต่ลอกไม่เกลี้ยงแต่ก็มีตัวกัดเว้ย อุ้ยตัวไซส์น่ารักเชีย แม่ ของลอกใหม่นะนี่ที่มีปลาตัวนี้อยู่ตรงนู้นเนี่ย นี่ครับไซส์นี้เนาะ นี่ของลอกใหม่นี่ปลาไซส์นี้โว้ย กัดเหยื่อหำยางมักเมียเขาสีเทานะครับ เป็นมาไม่เขาเป็นเหยื่อของนั้นหนึ่งฟิชชิ่งนะครับ กับปลาไซส์นี้ไว้ลองตีๆต่อนะ น่าจะมีอีกไม่น่ามีไซส์นี้ไซส์เดียวหรอก โอเคครับผมถ่ายรูปก่อน มาลองต่อนะครับ มันมีตัวอยู่เด้ ลองฝั่งนี้ก่อน พอเดินได้อยู่หน่อยๆ เพิ่งลอกแล้วเนี่ยเพิ่งลอกเนี่ยสดๆแบบหมาดเนี่ย กำลังลอกเนี่ยแล้วไมโครจอดอยู่นะครับไมโครนะกำลังขุดนะ เป็นคลองโค้งไปครับ เป็นคลองโค้งแยกไปทางนู้น นั่นนะไมโครไม่เหลืองๆกันนะ ลอกแต่ลอกไม่แข็ง มันเป็นต้นยูคาเขาเลยไม่เอาออก ต้นยูคาชาวบ้านเขาปลูกเลย ก็เลยลอกแบบเป็นช่องเป็นช่องให้ต้นยูคามันยังมีต้นยูคาอยู่ นะครับเดี๋ยวมาลองดูเหลี่ยมนะเหลี่ยมสวยๆค่อยตีนะตรงนี้มัน ดูดิมันไม่โล่งไม่โล่งจริง ป่าป่าเดี๋ยวพาแล้วเราไปข้างหน้าครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอยากจะหำยางเมียเขานะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ